ก็มื้อนี้สิมาขอเว้าเรื่องวิธีกำจัดมารเนาะ วิธีกำจัดมารนี่เฮ็ดจั่งใด มารก็คือคนที่แบบว่ามีความคิดที่บ่ดี คือหยังคิดบ่ดี พูดบ่ดี ทำบ่ดีหั้นล่ะ บ่ว่าจะเป็นโตเฮาหรือว่าผู้อื่นเนาะ วิธีกำจัดมารในโตเฮานี่ก็คือ ให้คิดดี ทำดี แล้วก็พูดดีเนาะ บ่คิดลบนะ คิดลบนี่จั่งใด คิดลบก็คือว่า แบบคิดไปในทางบ่ดีนะ คิดว่าเจ้าของนี่บ่ดี คิดว่าเจ้าของบ่มีค่า หรือว่าคิดว่าเจ้าของสิบ่รวยจั่งซี้ คิดแบบว่า โอ้ย กูตกต่ำ คือบ่รวย บ่มีวาสนาอิหยังแท้นะ เฮ็ดหยังก็บ่ขึ้นนะ อย่าไปคิดจั่งซั้น ต้องคิดว่า เออ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นดอก มันบ่ถืกเลขงวดนี้ก็งวดหน้ามันก็ต้องถืกคือเก่า มันต้องมีมื้อถืกล่ะ เราต้องคิดไปจั่งซั้นโลดนะ ช่วงนี้แบบว่ามันคือทุกข์ ลางเทื่อเฮาทุกข์ยากลำบาก เฮาจน เฮาบ่ร่ำรวยจั่งซี้ เฮาก็ต้องคิดไปว่า เออ เดี๋ยวมื้อหน้า มื้อข้างหน้าก็ต้อง ชีวิตต้องดีขึ้น ต้องหายจน หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัยจั่งซี้ ชีวิตมันต้องดีขึ้น สุขภาพร่างกายเฮาต้องดีขึ้นแน่นอนจั่งซี้นะ อันนี้คือคิดดี บ่คิดลบนะ ส่วนคนที่คิดบ่ดี พูดบ่ดี ทำบ่ดีนะ คือจิตใจเขาบ่ดีเนาะ เขาเป็นมารนะ จิตใจ มารก็คือจิตใจเฮานี่ล่ะ บ่แม่นโตมารมาสิงอยู่ในร่างเฮาอิหยังดอก คือความคิดเฮาล่ะ จิตใจเขา มันจิตใจที่บ่ดีนะ บ่ว่าจะเป็นโตเฮาหรือโตผู้อื่น วิธีกำจัดมารก็คือไปเฮ็ดให้เขาแบบว่า สอนให้เขากลับมาเป็นคนดีแหม มารคือมารทุกอย่างอะ มารสังคม มารศาสนา มารวัฒนธรรม หรือมารที่แบบว่าก่อกินทำลายประเทศจั่งซี้ พวกนักการเมือง หรือว่าพวกนายทุนอิหยังจั่งซี้นะ พวกนักฉ้อโกง หรือว่ามิจฉาชีพ หรือว่าโจรผู้ร้ายจั่งซี้ ซุมนี้ล่ะเป็นมาร มารสังคม แล้ววิธีกำจัดมารก็คือเฮ็ดให้เขากลับมาเป็นคนดี ไปสอนธรรมะเขา คือจั่งนักโทษในคุกจั่งซี้ ก็สอนอาชีพให้เขา แล้วก็เวลาเอาเข้าห้องขังจั่งซี้ก็ให้เขาสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ แล้วก็เปิดเทศน์ให้เขาฟัง ครูบาอาจารย์เปิดธรรมะ สอนธรรมะให้เขา พอเขาออกจากคุกมา หรือว่าพ้นโทษมา เขาก็จะได้กลับมาเป็นคนดี กลับมาเป็นเทวดา เลิกเป็นมารจั่งซี้นะ ส่วนแบบว่าซุมพวกที่เป็นมาร พวกมารสังคมแบบนักการเมือง หรือว่าคนที่ไปสนับสนุนคนบ่ดีจั่งซี้ วิธีกำจัดก็คือเฮาบ่ต้องไปสนับสนุนเขา คนที่บ่ดีนะ บ่ต้องไปยกย่องสรรเสริญเขา บ่ต้องไปแบบว่าไปอุดหนุนเขานะ สมมุติคือจั่งเขาเปิดร้านอาหาร หรือว่าเขาทำคลิปลงคลิปหยังจั่งซี้ เฮาก็บ่ต้องไปกดไลค์กดแชร์ให้เขา บ่ต้องไปเบิ่งเขา เลื่อนผ่านโลด แฮ่งเฮาไปกดไลค์กดแชร์ให้เขานี่ เขาแฮ่งได้ใจ แฮ่งมาเฮ็ดคลิปที่บ่ดี คือจั่งไปด่าผู้นั้นผู้นี้จั่งซี้นะ เว้ากันเรื่องการเมือง ด่าผู้คน หรือเว้าคำหยาบคำที่บ่ดี ซุมมารจั่งซี้ เฮาบ่ต้องไปสนับสนุนเขา บ่ต้องไปยกย่องสรรเสริญเขา บ่ต้องไปกดไลค์กดแชร์ดอก มันจะแพร่ภัยไปเองล่ะ ยกตัวอย่าง คือจั่งนักการเมืองหรือว่าพรรคการเมืองบางพรรคจั่งซี้ ใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว เห็นบ่ คันเฮาบ่ไปอุดหนุน บ่ไปเลือกเขา บ่ไปยกย่องสรรเสริญเขาน่ะ หั่นละ มันจะสูญพันธุ์ไปเองดอก ซุมมารน่ะ คนที่บ่ดีน่ะ คือจั่งเขาเอิ้นไปชุมนุม ไปขับไล่ผู้นั้นผู้นี้จั่งซี้ เฮาก็บ่ต้องไปนำเขา หรือว่าโซเชียล หรือว่าสื่อจั่งซี้ สื่อใดที่บ่ดี ที่ไปสนับสนุนคนที่บ่ดี ไปนำเสนอข่าวบิดเบือนจั่งซี้ เฮาก็บ่ต้องไปเบิ่ง บ่ต้องไปกดไลค์กดแชร์เขา คันช่องของเขาบ่มีคนเบิ่งน่ะ แล้วก็เขาบ่มีรายได้ บ่มีสปอนเซอร์สนับสนุน เขาก็จะถูกยุบถูกนั่นไปเองดอก เจ๊งไปเองนะ เฮาบ่ต้องไปอุดหนุนเขา บ่ต้องไปสนับสนุนเขา ร้านค้าก็คือกัน บ่ว่าจะเป็นร้านค้า หรือว่าพวกร้านอาหาร หรือสถานบันเทิง หรือธุรกิจหยังก็แล้วแต่ ซุมที่แบบว่าเป็นคนที่บ่ดีนะ บ่ต้องไปสนับสนุนเขา คันไปสนับสนุนนั่น แฮ่งเฮ็ดให้เขาได้ใจ หรือว่าเขาแฮ่งเฮ็ดให้เขาแบบมี จั่งใดล่ะ มีประสิทธิภาพนะ โซเชียลจั่งซี้ เฮาบ่ต้องไปสนใจ บ่ต้องไปกดไลค์กดแชร์ให้เขาดอก สุดท้ายบ่มีคนเบิ่ง เขาก็จะเซาเฮ็ดไปเอง AI ก็จะบ่นำ บ่เอาเขามาขึ้น มาโพสต์มาให้เห็นนำโซเชียลในยูทูบหรือว่าเฟซบุ๊กดอก อย่าไปสนับสนุน วิธีกำจัดมารนะ คนที่บ่ดี คิดบ่ดี ทำบ่ดีนะ หรือว่าเว้าบ่ดีนะ ให้สนับสนุนแต่คนที่เป็นคนดี คลิปใดดีๆ ที่เขาทำบุญ หรือว่าคลิปสร้างความดีแบบคนแบบมีประโยชน์ เฮ็ดแบบว่าสิ่งที่มีประโยชน์น่ะ ช่วยเหลือสังคมจั่งซี้ หรือว่าข่าวสารดีๆ หรือว่าบุคคลที่ดีจั่งซี้ เฮาแชร์ไป เฮาสนับสนุนไปโลดนะ ก็เลยมาเว้าว่าหั่นล่ะ วิธีกำจัดมาร บ่แม่นว่าไปฆ่าเขาเด้ บ่แม่นไปฆ่าคนที่บ่ดีเด้ บ่ได้ให้ไปฆ่าเขา บ่แม่นกำจัดมารคือไปฆ่าคนที่บ่ดี คนที่คิดบ่ดี ทำบ่ดี พูดบ่ดี บ่แม่นเด้ ฆ่าเขาในที่นี้คือฆ่าจิตของเขา จิตใจเขาให้เขากลับมาเป็นคนดีแหม ไปให้ธรรมะเขาจั่งซี้นะ ให้เขากลับมาเป็นคนดีแล้วก็มาเป็นเทวดานะ เขาจะได้เลิกเป็นมารนะ นั่นล่ะ ก็เลยมาเว้า ขอเว้าคลิปส่ำนี้ล่ะ ก็สำหรับผู้ใดที่มีช่องเนาะ ช่อง บ่ว่าจะเป็นแบบสื่อเนาะ หรือว่าเฟซบุ๊ก หรือว่าช่องที่แบบว่ามีคนรับชมหลายๆ นะ ให้นำคลิปคำเว้าของข้อยไปแชร์นะ ไปแชร์ให้คนฟังหลายๆ เนี่ย คนเขาจะได้ตื่นรู้นะ เขาจะได้รับรู้นะ อันนี้ยังอันคลิปของข้อย ช่องของข้อยมีคนเบิ่งหน่อยโพด คนเขาเลยสิบ่ฮู้นะ สิบ่ตื่นรู้นะ ไปเผยแพร่ลงโซเชียล ลงช่องเจ้าของไปโลด ให้คนได้เบิ่งหลายๆ นะ มันสิได้ตื่นรู้ สิได้เลิกเป็นมารนะ เอ้า ก็ขอจบคลิปส่ำนี้ล่ะเนาะ